เป็นเวียงพระธาตุ ตอนนี้เราถูกเรียกว่าอาลัมพาง เป็นการเอาอีกชื่อหนึ่ง ชื่อเดิมอาลัมพางเนี่ยเขาเคยอยู่แถววัดพระเจ้าทันใจกู่ขาวกู่คำ อันนั้นคือเวียงแม่ เวียงที่เจ้าอนันตยศสร้างให้เสด็จแม่ ถามว่าเรื่องราวของพระนางจามเทวีเจ้าอนันตยศเนี่ยมักจะสัมพันธ์กับครูบาศรีวิชัย ครูบาศรีวิชัยมักจะตามรอยพระนางจามเทวี เราก็เลยจะขอเล่าที่มาของที่นี่ก่อนนะคะ เขาจะเขียนแตกต่างกันอยู่สองเวอร์ชัน ถ้าเวอร์ชันจามเทวีวงศ์ของพระโพธิรังสี อันนี้เป็นตำนานชิ้นที่เก่ามากตั้งแต่เสด็จพ่อของพระเจ้าติโลกราช คือยุคพระเจ้าสามฝั่งแกน เขาจะเล่าว่าหลังจากที่พระนางจามเทวีสละราชสมบัติให้แฝดพี่เจ้ามหันตยศ แฝดน้องได้ทูลถามว่าได้ร่วมรบกันมา ได้เหนื่อยยากกันมา เสด็จแม่ทำไมจึงพอใจที่จะให้หม่อมฉันเป็นแค่อุปราช แต่ว่าพอตำนานของทางลำปาง ไม่ว่าจะตำนานวัดพระธาตุเสด็จ ตำนานลำพะกับปันนคร คนที่ทูลขอเมืองเนี่ยไม่ใช่เจ้าอนันตยศ แต่คือแฝดพี่ แฝดพี่ได้ไปคุยกับเสด็จแม่ว่า เราและน้องได้ขึ้นช้างปู้ก่ำงาเขียวตัวเดียวกัน เราได้เหมือนกับว่าได้มือเราเปื้อนเลือดมาด้วยกัน แล้วทำไมเสด็จแม่จึงให้นครากับลูก แล้วน้องล่ะ จะให้อยู่ในฐานะอุปราชไม่เหมาะสม อันนี้คือที่มาของการขยายดินแดนที่มาทางนี้ คำตอบคือเราไม่สามารถที่จะขยายไปฝั่งตะวันตกได้ เพราะเป็นถิ่นของขุนหลวงวิลังคะ ขึ้นไปทางเชียงรายเลยทางโซนนู้นก็ยังเป็นถิ่นของปู่เจ้าลาวจกนะคะ เพราะฉะนั้นลุ่มแม่น้ำวังเนี่ยค่ะ จึงถือว่าเป็นอีกหนึ่งแว่นแคว้นทวารวดีภาคเหนือ องค์ข้างในไม่ทราบประวัติชัดเจนว่าสร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ที่แน่ๆ ตอนกระบวนเสด็จของพระนางจามเทวี มาถึงจุดวัดปงยางคก ที่เรียกว่าปงช้างนบ ได้เห็นแสงแก้วสาดส่องเข้าไปสู่พระเนตรของพระนาง จึงทำให้สร้างวัดปงยางคก ณ บริเวณนั้น ก็คือน่าจะมีการสถาปนา เรื่องพระบรมสารีริกธาตุเลยมาก่อนนะคะ แต่ไอการที่จะมาจับให้เป็นชวดฉลูขาลเถาะนี่จะมาในยุคหลังๆ ยุคล้านนานะคะ อันนี้เรากำลังพูดถึงยุคหริภุญชัย ว่าเคยมีการสถาปนามาก่อนแล้ว แล้วพอพระนางจามเทวีมาเห็น วัดนี้จึงมีสถานะเป็นแฝดกับวัดพระธาตุเสด็จ เขาเรียกแฝดใต้ วัดพระธาตุเสด็จคือแฝดเหนือ วัดนี้เขาเรียกลำพะกะปันนคร วัดพระธาตุเสด็จเขาเรียกศรีนครชัย ถ้าจะเรียกแบบชาวบ้านนะคะ ทางวัดพระธาตุเสด็จ ชาวบ้านเขาจะเรียกเป็นวัดผีโพรง ผีโพรง ดอนโพรง ดอนพโยง ดอนพโยง แต่ว่าองค์นี้เนี่ยตอนหลังก็มาเรียกใช้อารัมพาง เข้าใจว่าอารัมพางน่าจะสูญสลายไปนะคะ ทีนี้สิ่งที่เราเห็นเป็นองค์ประกอบพระเจดีย์อะค่ะ เราจะเห็นฉัตรหลวงอยู่ที่มุม มุมทั้งสี่ด้านมีฉัตรหลวง ส่วนหอยอคือจะอยู่ที่ด้านนะคะ แล้วก็มีการถวายตุง ตุงหงส์ โทษทีนะคะ ตุงตะขาบกับเสาหงส์ อันนี้จะเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมตั้งแต่หริภุญชัย หริภุญชัยนี่เขามีความเป็นมอญ ทุกวันนี้เรายังคงเห็นชาวมอญถวายตุงตะขาบ ตะขาบเนี่ยมันคือสัตว์เลื้อยคลานที่มีขาเยอะยั้วเยี้ย เหมือนกับขับไล่ภูตผีปีศาจ เหมือนกับเราเอาหน้าการมาขับไล่ เราสิ่งที่ไม่น่าพิสมัยอะค่ะ เอามาขับไล่ เพราะฉะนั้นเวลาคนสรงน้ำพระธาตุเนี่ย บางทีเขาไม่ถึง แต่เขาจะถึงองค์พระพุทธรูปที่ประทับบนหอยอ หอยอก็จะมีที่ด้านนะคะ ฉัตรก็จะมีที่มุม แล้วก็สิ่งที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี้เนี่ย คนทั่วไปเขาจะเรียกกุมภัณฑ์นะคะ ก็คือค่ะ เป็นยักษ์ เป็นเทพ เป็นหนึ่งในจาตุโลกบาลผู้รักษา แต่ว่าพอเราลงลึกเข้าไปในแต่ละท้องถิ่น เขาจะมีตัวหลานกับผู้เป็นปู่ค่ะ และที่อื่นเนี่ยเขายังเหลืออยู่สี่ตน อย่างหริภุญชัยเราก็ยังเหลืออยู่สี่แจ่ง แต่ที่นี่จะเหลืออยู่สองตน การพันผ้า การถวายดอกไม้ก็จะมีคติของชุมชนเข้าไปด้วยนะคะ จะเรียกองค์ปู่องค์หลาน ทีนี้สิ่งที่เราเห็นทองจังโก๋สีเหลืองนะคะ สมัยก่อนเนี่ย ถ้าใครจำได้พระธาตุลำปางหลวงของเราอะ จะสีน้ำตาลคล้ำทั้งหมดค่ะ สีน้ำตาลคล้ำทั้งหมด เป็นเจดีย์ที่มีส่วนผสมของทองแดงมากกว่าทองเหลือง เราเพิ่งจะมาเปลี่ยนเป็นสีนี้เมื่อปี 2552 ในยุคพี่ต๋อย